เอาเลยครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEK KER แล้วก็อยู่กับน้องริดเดิลโคลอนของเรานะครับ 2 ตัวมานั่งเปิดคลิปกับเรากันเลยทีเดียว ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น จอมเวทฝึกหัดนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ฟาร์ม อย่างที่ทุกคนได้เห็นต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าผมได้ฟาร์มเป็น เลเวล 50 เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราสามารถที่จะไปทำ quest นะครับ เพื่อเป็นจอมเวทได้แล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกเราต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราต้องการก็คือ Mana Recover นะครับ เลเวล 3 แล้วก็เป็นในส่วนของ Mana Stream Level 2 นะฮะ เดี๋ยวไป ผมพาไปดูสถานที่รับ quest นะครับ ขออนุญาตเดินก่อนแล้วกัน สถานที่แรกที่ผมจะไปนะครับ เดี๋ยวจะไปที่ หมู่บ้านดิวกันก่อนนะ มาทางนี้เลย ชึบเข้าไปนะครับ ครั้งนี้อาจจะไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะครับ ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนกันมากกว่ากัน มากกว่า ทุย ระหว่างเสียงเกมกับ เสียงเพลงที่ผมใส่ไปนะครับ ไป เดินไปทางนี้เลย เดินโคตรช้า เร่งความเร็ว แงบเข้ามาในถ้ำ ช่องลมโคโลโคโค่นะครับ แล้วก็เดินมาทางนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาทางนี้เลยนะครับ เอาจริงๆนะในคอมมันดู ง่ายกว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์อีกนะครับ โอ้ จอมขมังเวทอย่างนั้นเหรอ โอ้ คนนี้จอมขมังเวทนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ตอนนี้เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ เดินเข้ามาทางนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านดิวนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปยัง หมู่บ้านตรงนู้นนะ เดินอีกไกลเลย เร่ง speed คลิปเลยนะครับ นี่ตอนนี้มีคนยืนอยู่3คนด้วย ไม่แน่ใจว่า มันเป็น quest หรือเปล่านะครับ เป็น quest นักธนูอะไรแบบเนี้ย เข้าไปเลย บ้านหัวหน้าชนเผ่า ปึ๊บเข้ามานะครับก็จะเจอหญิงสาวยืนอยู่ ไปคุยกับเขาเลยนะครับ มาที่ quest นะครับ แล้วก็วิชาฟื้นฟูพลังเวท ทำการรับ quest มานะครับ เอา ไปกดอะไรเมื่อกี้ อันนี้ ได้โปรดบอกด้วย เขาให้หาหนังงู10ชิ้นนะครับ ชิ้นส่วนโกเลม10ชิ้น แล้วก็จัดการกับอาโกเทอุส5ตัว ได้เลยครับ ขออนุญาตวิ่งกลับก่อน <laughs> ขออนุญาตวิ่งกลับก่อนแล้วกัน ไป เดี๋ยวเดินไปถ้ำที่เดิมเลยนะครับ มาตรงถ้ำนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะเดินมาตรงจุดวาร์ปนี้นะ เข้าไป เข้าไป นี่นะครับ เข้าจนมันมาถึงวาร์ปตรงนี้นะ แล้วก็ ทำการเดินเข้าไปเลย ผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ สวัสดีเฮดิส เอ้ยไม่ใช่เซดิส มาตรงถ้ำนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะครับ นี่โกเลมก็จะอยู่นี้เลย เลเวล 47 ขออนุญาตไล่ก่อน โอ้โห ตีโคตรเบา เดี๋ยวผมว่าผมต้องหากระทาใหม่มาใช้แล้วนะครับ ปึ๊บ โอ้โห โคตรเบา ชึบ โอ้ ตรงนี้ได้เลเวลเยอะอยู่เหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะหาชิ้นส่วนโกเลมนะ ได้หรือยัง อันนี้นะครับชิ้นส่วนโกเลม Let's go เฮ้ย น่าจะช่วยเหรอ เขาใช้คาถาอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่ากระทาอะไรนะครับ ไม่ได้เล่นนาน ตรงนี้มันก็ฟาร์มโอเคอยู่นะ แต่แค่เราตีเบา ตัวสุดท้ายหรือเปล่า ชึบ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชิ้นส่วนโกเลม เราก็ drop มาครบ10ชิ้นแล้วนะครับ ต่อไป เดินมา drop หนังงูตรงนี้นะครับ กับเจ้าตัวโกอัด ตัวนี้น่าจะตีง่ายอยู่นะ ดูเด ตี2ครั้งก็ตายแล้ว โอเค น่าจะตีง่ายนะครับตัวนี้ Let's go เลย ชึบชึบแถวนี้ก็มีคน มาฟาร์มกันอยู่นะครับ ดูใน map ก็มีอยู่2คนใช่ไหม ลองทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันนะ ตอนเราต้อง สร้างสังคมนะครับในเกม แต่อยู่นิ่งอะนะ ดูเหมือนว่าจะอยู่นิ่ง ยืน AFK เหรอ ชึบ กี่ชิ้นแล้วเนี่ย หนังงูก็10ชิ้นเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ดูยาวๆชิวๆไปเลยนะครับ จัดไป ปึ๊บ ชิ้นละ 4ชิ้นแล้วนะครับ Level up แล้ว up status ไปเลย โอเค ครบหรือยังเอ่ย อีกชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นปลาสีน้ำเงินนะครับ เหลือตีปลาสีน้ำเงิน อีก4ตัว เมื่อกี้ผมตีไปแล้วตัวหนึ่ง มันก็จะอยู่แถวตรงนี้แหละ ขี้เกียจเดินข้ามไปนะครับ ไล่ข้ามเลย ปึ๊บ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะ drop ของอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะมีโอกาส drop 2รูเยอะอยู่ อันนี้ไม่แน่ใจแฮะ โอ้ย ตีไม่ได้ ต้องเดินไปอยู่ดีนะครับ ปึ๊บ มาละ การตีเลย ตัวสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าตัวตายก่อนแล้วกัน จะได้กลับเมืองอย่างรวดเร็ว ไปที่ตั้งค่านี้ก่อน ผมจะปิดการโจมตีอัตโนมัติไว้นะครับ โอเค ขออนุญาตวาร์ปกลับก่อน ได้ชิ้นส่วนมาเรียบร้อย เข้าไปดู community นิดนึงนะครับ มีอะไรบ้าง rate 180 โอริ 71 ชิ้น ขายอาจารย์ โอ้ ราคาอาจารย์ถูกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แบบพีดีนิวาอย่างนั้นเหรอ ปีกเทวดาตกสวรรค์ ไม่น่าจะตายนะครับวันนี้ ดูละ <laughs> เดี๋ยวตัดกลับมาแล้วกัน ขออนุญาตเดินก่อนนะครับ ไป มาแล้วจ้า ปึ๊บ เดินเข้าไป แล้วก็ทำการส่ง quest เลยนะครับ ปึ๊บ โอ้ ความจำดีนะ เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้ mana recover level 2 แล้วก็ได้ อันนี้มาด้วย อะไรเนี่ย ถึง50ได้ XP เวลาไร่ความแรงไร้ธาตุ อันนี้ยังดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปหากระทาใหม่ใส่แล้วกัน โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็กลับไปที่เมืองโลโคโค่นะครับ ไป มาละโลโคโค่ จากนั้นนะครับเดินไปที่ป่าแม่มดข้างๆโลโคโค่นะครับ เพื่อเดินไปรับ quest กัน ขออนุญาตเดินก่อน ยังไม่ได้ดูดวงเลยนะครับวันนี้ ชึบ ดวงการ drop 5 ดาวนะครับ โอเค ใช้ได้ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นทำการไปรับ quest ก่อน มีคนนั่งอยู่นี้ด้วย อู้ เลเวลตันแล้ว นั่งกันอยู่2คน นี่ก็มีคนหนึ่งนะครับ เกมมันก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะ ผมคิดว่าแบบ นึกว่าคนจะแบบ น้อยกว่านี้น่ะ ก็ยังโอเคอยู่ มาเดินเข้ามานี่ละ มาคุยกับริต้านะครับ ไปที่ quest แล้วก็ พื้นฐานการเป็นนักเวทนะครับ ยอมรับไปเลย เราจะใช้ผงเรืองแสง2ชิ้นนะครับ น้ำหวานดอกไม้3ชิ้น แล้วก็ หิน obsidian 1ชิ้น จากนั้นก็เดินออกมาครับผมทุกคน ซึ่งน้ำหวานนะครับจะ drop จากตัวเจ้าคิโมจิตรงนี้นะครับ สามารถ drop ได้เลย แล้วก็ตัวคิโมจินี่มันก็จะ drop เป็น Mana Recover นะครับเลเวล3ด้วย เดี๋ยวผมทำการ drop ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหิน obsidian นะครับ จะ drop จาก เจ้าตัว Reaper ตรงนู้น เหมือนจะมีคนตีอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ drop หิน obsidian ก่อนแล้วกัน หรือว่าคนนี้เขามาหาอะไรเนี่ย เผื่อเราจะขอเขาได้ <laughs> ปึ๊บ ไม่เป็นไร drop เองก็ได้นะครับ เราดวงดีอยู่แล้ว หรือเปล่าวะ ชึบ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต drop ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะใช้เวลานานหรือเปล่า ไป let's go โอเคเรียบร้อยได้ rare item มาด้วย <laughs> ได้หิน obsidian มาเรียบร้อยนะครับจากนั้นมาตีคิมูจิต่อ ปุ๊บ โอเคขออนุญาตตีคิมูจิต่อแล้วกัน Let's go นี่นะครับได้วิชาฟื้นฟูพลังเวทเลเวล3มาด้วยซึ่งเป็น ถ้าเรากดใช้จะได้เรียนรู้ Mana Recover Level 3 นะครับกดไปเลย แค่นี้เราก็ได้ Mana Recover Level 3 แล้วนะ เรียบร้อยเราก็เหลือ quest นี้อีก quest หนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถเป็นจอมเวทฝึกหัดได้แล้วทุกคน ขออนุญาต ตามหาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ได้ฟื้นฟูพลังเวทอีกแล้ว มัน drop ดียังเลย ปึ๊บ โอ้ตีตั้งนานยังไม่ drop เลยนะครับ
1 hour later.
ตอนนี้เหมือนจะมีคน ปาร์ตี้มานะครับ ถามว่าผมทำอะไร โอ้มันจะ drop น้ำหวานเหมือนกันนะครับ ขาดเท่าไหร่ ปึ๊บ เดี๋ยวช่วยกัน drop นะครับจะได้เร็วๆ โอเค drop แล้วเรียบร้อยครบแล้วนะครับสำหรับของผม เดี๋ยวผมช่วยเขาก่อนแล้วกัน ไหนๆก็เชิญเข้าปาร์ตี้มาแล้วนะครับ ชึบ โอ้ขาด3อันเลยเหรอ Jesus จัดไปครับผม เดี๋ยวช่วย ไป ปุ๊บปุ๊บ อ้าวไม่เกิดแล้วไปไหนหมดแล้ว <laughs> 0,000หมดแล้ว โอเคเรียบร้อยครบแล้วนะครับทำการ trade โอเค ส่งให้เขา น้ำหวานดอกไม้เอาไปเลย เดี๋ยวเราจะไป drop เป็นตัวผงเรืองแสงต่อนะครับ ไป drop ผงกัน มันเขาจะเล่นสายพรตนะครับ Let's go let's go นี่เจอมิตรภาพระหว่างทาง ปุ๊บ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  ขายขยะแป๊บ ขาย ขยะ แป๊บ ตอนนี้ของล้นคลังเลยนะครับ ชึบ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  มาที่ร้านของชำ ทำการขายของ ผมจะขาย อย่าขายผิดนะเว้ย <laughs> อุตส่าห์ drop มา ดูดีๆนะครับ ชึบชึบชึบ พวกเศษไอ้นี่ drop ขายให้หมด พอจะได้ตังมาประทังชีพนะครับ ได้เหล็กมาดาสกัสมาด้วย มาดากัสการ์ ธนูขายหมด เคียวด้วย โอเคได้มา 30,000 กว่าบาท เดี๋ยวอนาคตเราคงจะมีตังค์เยอะกว่านี้นะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไป ก็จะได้เปลี่ยนอาชีพแล้ว เดี๋ยวผมไปตีรอก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีคนอยู่นี่ด้วย คุณ TCC แล้วก็มีคนอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นให้ตายหรือใครเนี่ย โอ้ เล่นโลดโผนเลยเนี่ยเรา จุบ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  เดินมาทางนี้เลยนะครับ เราจะเดินทางมาที่ ถ้ำตรงนี้ทางไปเต่าไฟ แล้วก็เข้าตรงนี้ไป ชึบ โอเค อันนี้เราเคยมาแล้ว drop จากตัว Roa ตรงนี้นะครับ โอ้ตัวนี้คนเยอะนะ ดูใน map เลย มีอยู่ 4-5 คนเลยนะครับ เราไม่สนใจเราจะ drop ของกัน เพื่อจะเปลี่ยนเป็นจอมเวทฝึกหัด ไม่ตกเลย ชึบ คลิปหน้าก็น่าจะได้เปลี่ยนเป็น จอมเวทเต็มตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ ได้รักษาเลเวล3มา ชึบ ทำการกดใช้เลยนะครับ ก็จะได้ heal มาเป็นเลเวล3 Little Heal อันนี้ ที่ shortcut แล้วก็ไปที่ Little Heal โอเค เรียบร้อย โหตีโคตรไว เขาใช้ Dragon Claw นะครับ แหวนน่าจะเป็น กำไลจาวารี โหเขาครบแล้ว ผมยังไม่ครบเลย ผมยัง ปึ๊บ โอเคครบแล้ว ไปทำการเดินทางกลับไปที่ป่าแม่มดนะครับ ปึ๊บวาร์ปกลับมา เร่งเครื่อง ได้เวลาเปลี่ยนสายอาชีพ วิ่งมาด้วยความเร็ว เดี๋ยวลองฮิวดิ ฮิวเพิ่มมาเป็น500กว่า เพิ่มมา200นะครับ จากเลเวล2มาแล้วครับ ขออนุญาตเข้าบ้าน จากนั้นก็ทำการมาส่ง quest นะครับ ส่ง quest ไปเลย เรียบร้อย ได้มา 5,000 สปีน่าจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนอาชีพเลยครับทุกคน ปึ๊บ มาสีเรียบร้อย เป็นนักเวทฝึกหัด โอเค เราจะได้ เป็น ไอ้นี่เพิ่มขึ้นมานะ ไหนวะ เราจะได้ ท่าเพิ่มขึ้นมานะครับ อยู่ไหน นี่ Ice Spear Mana Recharge อันนี้ เอาไว้ รี mana ใช่ไหม ให้เป็นพลังเวทเพิ่ม MP ให้กับเป้าหมาย แล้วก็ได้ Ice Spear มานะครับ แล้วก็ได้เป็น skill ไฟมา เอาค้างเลย ปุ๊บ ได้ skill อะไรมาอีก ไอ้นี่ level up ปะ นี่ level ไม่ up แฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เป็น จอมเวทฝึกหัดเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค แล้วก็ quest อันนี้น่าจะมี quest skill เราอยู่นะ อันนี้รี mana โอเค ทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เปลี่ยน เลเวล ทุย ได้เปลี่ยนอาชีพเป็นจอมเวทฝึกหัดแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บาย